ยินดีต้อนรับเข้าสู่โครงการ Super Family นำเสนอท่านผู้มีเกียรติทุกท่านในที่นี้ โดยธัญธรธรรมชีพเจริญ และศศิพันธ์ศรีเอี่ยม ประเทศไทยในยุคปัจจุบันมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง แต่ด้วยปัจจัยหลาย ๆ อย่าง ทั้งคุณภาพสังคมและประชากร กลับทำให้สภาวะโดยรวมเกิดปัญหา ทั้งปัญหาด้านความเป็นอยู่และการศึกษา ทำให้สังคมไทยมีความสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดสภาวะถดถอย รู้หรือไม่ว่าค่าเฉลี่ย ดัชนีการพัฒนามนุษย์ หรือ เอช ดี ไอ Human Development Index ของประเทศไทยลดลงอย่างน่าใจหาย เพราะในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เราอยู่ที่อันดับ เก้าสิบสอง แต่เมื่อผ่านไปปีเดียว เรากลับหล่นไปถึงอันดับที่ หนึ่งร้อยสาม ในขณะที่มาเลเซียยังคงรักษาอันดับไว้อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด ปัญหาสังคมในวงกว้างแก้ยาก แก้นาน แต่แท้ที่จริงแล้วเราสามารถแก้ไขได้ โดยเริ่มจากการมีครอบครัวที่ดี มีคุณภาพ โครงการ Super Family จึงถูกจัดขึ้น เพื่อการแก้ปัญหาสังคมทุกภาคส่วน อย่างยั่งยืนต้นน้ำ กลางน้ำ ปลายน้ำ ผู้เข้าร่วมโครงการ ศศิพันธ์ศรีเอี่ยม ราศีพิจิก พื้นเพลาดพร้าว สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เพศหญิง
โอเคน่ารักมากกลับมาอยู่เฉย
ธัญธรธรรมชีพเจริญ ราศีกันบ้าง ตุลบ้าง แล้วแต่นิตยสาร พื้นเพปาเก้ เออ ลาดพร้าว ดาวคะนองสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เพศชาย ธัญธรจบการศึกษาระดับปริญญาตรีสถาปัตยกรรมศาสตร์บัณฑิตจาก อาร์ ไอ ที ก่อนหน้านั้นจบโรงเรียนช่างก่อสร้างอุเทนถวายรุ่น หกสิบสอง เคยดำรงตำแหน่ง Creative Director สยาม ทู ยู และ อาร์ เอส Digital ประสบการณ์ทำงานมากกว่า สิบห้า ปี ศศิพันธ์จบการศึกษาเหนือกว่า คือ ปริญญาโทมหาวิทยาลัยรังสิต วัยเด็กเรียนที่บดินทร์เดชาสอง เป็นเด็กกิจกรรมมาตลอด รักสัตว์ แข็งแรงมาก แต่อ่อนไหว น้ำตาไหลง่าย เชื่อว่าวันนี้พวกเราคงได้เห็นน้ำตาเธออีก ธัญธรเคยดำรงตำแหน่งเป็นประธานนักเรียนโรงเรียนมัธยมวัดดาวคะนอง ซึ่งมาจากการเลือกตั้งนะครับ นอกจากนั้นยังเป็นนักร้องนำของวงมะซอเออซูเปอร์สตาร์ วงดนตรีชื่อดัง หรือคุณไม่รู้จักกัน ส่วนศศิพันธ์ คุณพ่อมานิตเป็นหมอ คุณแม่เครือวันเป็นพยาบาล ส่วนลูกสาวเป็นบ้า
สาว เป็นบ้า
ยุทธศาสตร์โครงการ มี สาม ข้อหลักๆครับ คือ ข้อที่ หนึ่ง สร้างความแข็งแกร่งให้กับครอบครัว ข้อที่ สอง สร้างความมั่นคง และข้อที่ สาม สร้างทายาทคุณภาพเพื่อพัฒนาสังคมไทย นโยบายสร้างครอบครัวแข็งแกร่ง ไทยทรนำเสนอหลักการความเข้าใจ ให้อภัย รักกันไปเรื่อยๆทุกวัน นโยบายสร้างครอบครัวมั่นคง ศศิพันธ์นำเสนอหลักการเก็บเงินทุกบาทของสามี เธอยึดหลักเงินของสามีก็เหมือนเงินของภรรยา แต่เงินของภรรยาสามีอย่ามายุ่ง ลดโน่นไม่สร้างหนี้ชีวีเป็นสุข โดยมีการทดลองนโยบายร่วมกันมากกว่า ห้า ปีแล้ว ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี นโยบายสร้างทายาทคุณภาพ หรือเรียกว่าทำลูก อืม เออ อันนี้ขอข้ามนะครับ เนื่องจากกระบวนการผลิตเป็นความลับเฉพาะ เปิดเผยไม่ได้ จริงๆ ปัจจัยความพร้อมของโครงการ ไทยทรยังคงสุขภาพแข็งแรง เตะปี๊บทุกวันพุธ กับชาวพุทธ เอฟ ซี ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง Managing Director บริษัทโตไวเวอร์ จำกัด และบริษัทแรดเน็ต จำกัด ฝ่ายชายพร้อมมาก ศศิพันธ์สุขภาพแข็งแรง ตีแบดมินตันทุกวันเสาร์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง Marketing Manager ที่บริษัทโตไวเวอร์ จำกัด และบริษัทแรดเน็ต จำกัด ฝ่ายหญิงก็ถือว่าพร้อมมากเช่นกัน จากรายละเอียดโครงการทั้งหมด ทั้งคู่ต้องใช้เวลาสักหน่อยในการสร้าง Super Family และทำนุบำรุงให้ Super Family อยู่ในสถานภาพสมบูรณ์ตลอดเวลา ซึ่งแน่นอนว่าไม่อาจทราบได้ ว่าวันที่แล้วเสร็จจะเป็นวันที่เท่าไหร่ คาดว่าจะเป็นทั้งชีวิตของทั้งคู่อย่างแน่นอน แต่สิ่งที่เราทุกท่านรู้ก็คือ วันนี้เป็นวันแรกที่โครงการนี้จะเริ่มต้นขึ้น โดยเริ่มที่นาทีนี้เลยครับ นาทีที่ยิ่งใหญ่ได้เริ่มต้นขึ้น เมื่อทุกท่านได้มาอยู่ที่นี่ ได้เป็นพยานระหว่างความรัก และการเริ่มต้น Super Family ของทั้งสองคน ผมคงจะไม่ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ เพราะคนที่จะกล่าวขอบคุณ ได้มายืนรออยู่ที่ด้านหลังของพวกท่านแล้ว